พอ กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่อยากพยายามเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอน พอๆกับสองน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพอมินนี่เขาครัวอยู่บ้าน อยู่ห้านชีเขียวพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิเฮ็ดกินหยังเนาะ
สบายดีพี่น้อง สวัสดีสุขสุขคนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ครับเพิ่นมอบภาระหน้าที่ให้เป็นเชฟประจำบ้านที่เขียวพี่น้องเนาะ จักจีเมนูยังบ่ได้ใช้อยู่ใช้ในตู้เย็นบ่ บ่ได้ใช้เบิดได้หอมนะ
เอามาเบิดสอง
เจ้าบ่ได้ใช้แป้งบ่
ให้ลูกละคุณหู
ฮะ
หรือบางงานแบบถูจ้า
คือจ้าคือจ้า
ถูจ้าก่อน
จ้า
อ่าเก่งอะไรถูจ้าก็เป็นถูจ้าไว้เพิ่นอาย
เอาออกมือ
ถูจ้าลูก อยากไปเบิ่งพอได้นะ พอได้ยังพอได้นะ
ก้อยใส่เนาะ
มันสิบ่เต็มบ่
เอ็ม
ใจรถใจรถ
ไปเรียนตัวเดียว
ไปพี่น้องเอามาเบิ่งดูเฮ้ย
เอาลุงแหม่มันเอาสมอ ลุงแหม่มันเอาสมอ
ว้าย
อ้าว
คนละถ้วย
บ่เฮ้ยห้องเขาบ่ถ้วยหนึ่งนะ <laughs> ใครจะบ่ก้อยบ่จอง
เกือบค่อยก้อยเบิดจอง
อืม
แม่น
ก้อยไข่มดแดงพี่น้อง
เจ็ดสิบ
อุตส่าห์
มาแบบนี้
เราเนี่ยนะ อุตส่าห์หั่นหอมจนเต็มถ้วย
สไลเดอร์ขึ้นเลยเด้อไอ้เตอร์ ไปเตอร์ไป
อ่ะไป
ขี่สไลเดอร์ขี่สไลเดอร์ไป
ไปกี่จะเล่งไปจะเข้า
ขี่สไลเดอร์ขี่สไลเดอร์ไป
ลุงมันมายังมาส่ง มันลุงมันเถอะ
เพิ่นให้ก้อยไข่มดแดงพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย
ไป เชฟ
นี่
เฮ้ยเอาเขาไปไว้ตู้เย็นของเก่าของเขานะ
ไปไป
นี่
ไป
<laughs> แป๊บนึง ก้อยไข่หมดแดงก่อนพี่น้อง
ไม่ได้สมหรอวะเนาะ
บ่มาขอเห็ดมามันสิเค็ม
อ้าวแม่มินนี่บ่เชื่อใจ แม่มินนี่บ่แน่ใจพี่น้องเอ้ยยันเข้มเพิ่นว่า
ใช่
เกือบลุงแหล่เอ้ย
เนื้อ ข่อยกำลังว่าจะเทลง
เออ นี่หอมเฮาหั่นเรียบร้อย หอมผักชีพี่น้องเอ้ยเนาะ
เทลง
หอมป้อมแล้วก็ ทั้งลุ่มก็สิเป็นหอมบัว ไม่ยังนะ
ผงนัว
ผงนัวพอแล้ว หลายๆๆมันสินัวโพด ไข่หมูแดง
นิดหนึ่ง
บ่มักเค็มแล้วก็บ่มักเผ็ด
อืม
แจ่ว หรือว่าพริกป่นหยังเนาะ ก็ข้าวคั่ว ก้อยไข่มดแดง
ใส่ปลาเด็กบ่เฮ้ย
อืมใส่ปลาแดกแล้วมันจังแซ่บ จึงถือกัน
เอาคือบ่มีน้ำ มันบ่มีน้ำเลย
ไม่มีน้ำบ่ เอา น้องไม่มี น้ำ ปลาแดกน้อยนึงพี่น้องเนาะ
ว่า
ใส่ลายผัดยันเค็ม
คน คนให้เข้ากันบ่
อืมคนให้เข้ากัน ท้องจับไก่อะไรได้เด่น
มันจะไปมึงกินอะไรตอนนั้นกินอยู่นี่แล้วบ่
อืมบ่ได้เอามาเฮือนดอก สิได้กินอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย
เท่าไรนี่นะ
สิบเจ็ดพันบ่
จักบาท
สิบเจ็ดพันพี่น้องเอ้ย
สี่สิบ สามบาทบ่ ประมาณสิบห้า
ซาว ซาวผัดสิบอันนั้น
หอม
สิบสามสิบสี่
เน้นๆรส
ประมาณสิบห้าบาท เนาะ
ประมาณสิบห้า จักบาทอันนี้มึง
ค่าสามสิบปัดสามพัน ประมาณสิบห้าบาท แม่นบ่ลุงแหละ เนาะ
อืม
ค่าสามสิบปัดสามพัน
เก้าห้าบาทบักลาย
สามพันสิบเอ็ดพัน
อืม เป็นอะไรพี่น้องเอ้ย
เจ้าก็กินบ่
กิน
กินดิบเยอะ
กิน
อืม
บ่กินแต่ เสือ
เป็นแต่แซ่บแท้
ซีม อืม
มันอยากมืดพี่น้องเอ้ย
เสียบ
สำเร็จบ่เดี๋ยวนี้
สำเร็จแล้วนี่
โอ้โห บ่ได้ยากเนาะ
โอ้ไหน
อืม
สบายสบาย
เมื่อกี้ลูกค้าฮะ
อุ้ยเฮ้ย อุ้ยมา
คุย
เจ้าผู้อยู่เขา
มันก็สิเมิดก่อนแล้ว
บ่เบิดเจ้ากระแบ่ง พอมินี่หิวนักว่าซั่น <coughs> ขอแบ่ง งัดก่อนว่าซั่น <laughs> คำข่าวตาสวนบ่
เอาเนาะ
มาขอเรียกวงแผดเจ้าแล้วบ่อยากเห็นหุ่งเด้อ
เสียงลดลงบ่ สุดท้ายเนาะ มาแล้วพี่น้องบ่ได้อย่าห่าง กินน้ำหมดได้
อืม แซ่บ <coughs> มาจากพิษไอเลย
บะ ผมพิษไอเนาะ
อืม
อืม
อืมข้าวปลาสิบ่เบิดบ่เพิ่น
เฮ็ดเลย
เออยังอยู่ บ่เบิดดอก
คือว่ากินว่า
<laughs> ปลาตัวเดียวคำตาสวด นัว
ง่วงเรื่อง
อืม
ว่า
โอ้ คำข่าวตาสวด อัดเข้ามาในมันอันเหลื่อม เอาผักมาม่วนสิ
ทั้งหลัง
อืม น้ำ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ปูนะปู สีสันนะ อัดไว้เฮ้ย เออบ่ได้อัดเออเออเออ
สีสันน่ารับประทาน
อืมคือบ่แบ่งเอาอีก
มา
พ่อบ่เนี่ย
มา
ก็เสร็จแล้วมั้ง พอมินี่กินคนเดียว หวดนี่
ฮะ
เจ็ดแล้ววะ พักนายจะกินซอยจุเลยเนาะ อืม
มาเด้อแล้วเราบ่ได้รอได้เนาะ
<laughs> เฮ้ยกินจอนเจ้าของเขาอีก <laughs> หัวของประเทศมาไปเห็ดกินว่าสัตว์ ของว่าให้เห็ดกินเนาะเห็ดแล้วก็กินว่าว
ไป
มามาอยากกินอะไรเด้อ
เดี๋ยวเด้อ
โอเค แป๊บนึงแป๊บนึงเนี่ยจีเนาะแล้วเนี่ยเนาะแล้วนี่ ให้พอได้กินข้าวก่อนข้าวเดียว ตอนเดียวแล้ววะเนี่ย
เดี๋ยววางเด้อ แล้วก่อนกินก่อนเลยเนี่ย
นัวก่อน หายเอาน้ำเด้อร้อย ร้อยหน่อย
สี่ห้าเอายังร้อยซื้อเอาเลยนี่ น้ำก็มี
อืม
สเล็กมาเลยไปขายให้มาขาย เอาไปขึ้นสเล็ก
เออไปขายแล้วทำไปขายมันบริชื่อเนาะ
อืม
กินฟรีไปไม่หน่อย
อืมเอาอีกไหมเฮ้ย
ผักผัก
มันมันสิเบิดแล้ว เอาอีกเอาอีกหาหน่อยเดียวหนึ่งคำเดียวกับเบิด
พ่อแม่ก็จะเลย
โอ้ยยังบ่ได้
เฮ้ย เลยเอาลังแพ็คหน่อยขึ้นให้แน่
ไปใส่
เอาไปขาย ไปจะเอาหน่อยขึ้นให้บ้างมันขาย
คนไปยังลมกับลม ลมกับลม
ลุ่มนกโบ้เนาะ
แซ่บมันบ่บ่จางบ่เค็มพอดีเลย เละอืม
ถึงจะสิไปลงมันใส่ขายใส่เลย
เออ เอาลูกจะเมื่อไหร่เมื่อเอามา
เอาไปเถอะตาย โยนรายการอยู่
โตบ่เอาบ่โตนี่
นี่เนาะ
เออมาแพ็คนึง
สองสี่หกแปดเอา
เนาะ
สิบสองเลยเลิก
เงาอยากบ่
สิบสามทง
สิบสามบ่ สิบสองหกสองสี่หกแปดสิบสิบสอง
ลูกค้าพี่น้องสร้างลูกค้าอะไรนะ ก้อยไข่มดแดงใส่ผักหอมเยอะๆแซ่บจวดจ้า
มีครบสิบ เขาอยากเอามา
ไอ้อันนี้วะ
หมูจอมาเด้อจ้าแซ่บๆน้ำพอมินี่คำข่าวตาสวด เพียวๆเลยคนเดียว
คนเดียวเพียวๆเลย
แม่น พี่น้องมาฮอดนี่ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ อยู่นี่มีแห้งเบิดสุขุสุขคนพบๆกันคลิปหน้า สำบายดีเกลี้ยงเลย
ครับพี่น้องครับ